Beep, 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 boom. Not everybody know how to work my body, know how to make me walk the yeah. I the girls they want it, yeah. You got the something that keep me so abandoned. Baby, you're shining, yeah. I thank you for your talent, yeah. Hey girl, I really wanna see you. Can go downtown with a boy like me. Hey girl, I really wanna be with you. Just one time, ooh na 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 na. I need a girl to take it over. Looking for a girl to put your work out. Whoa, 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 whoa. Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? Yeah. What's my name? What's my name? Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? Oh na na, what's my name? What's my name? Oh, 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 oh. Hey girl, I really wanna see you. I can't go downtown with you boy like me. Hey girl, I really wanna be with you. Cause it's just my I need a girl to take you over. Looking for a boy to put you over. Whoa, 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 whoa.
Chain headshot.
ขอบคุณครับ
คุณร้องเพลงของใครคะ
รีฮาน่าครับ
รีฮาน่าคือชื่ออะไรคะ เก่งสมชื่อจริงๆ
ขอบคุณครับ
คือตั้งแต่ผมร้องเพลงแรป ผมยังรู้สึกว่าผมคุยกับใครไม่รู้เรื่องจนผมได้ยินซอ เหมือนรู้จักกันมานานกับเสียงประมาณนี้สไตล์ประมาณนี้เหมือนกับเวลาผมร้องสไตล์ชายไทยที่ฟังกันดูเพราะไวๆสมาธิไอ้พ่อไม่กับใจกับป้ายป้ายนะใครๆแต่เปลี่ยนจะบางนัด เฮ้ยกูเจอเพื่อนแล้วอะ ของจริง original เขาร้องอย่างนี้เป๊ะป่ะ
ไม่ใช่ครับ
นั่นไง ชาวบ้านคนปกติเขาไม่ร้องอย่างนี้ แต่คุณพิเศษจนผมต้องกดหันมาดู
ผมหาคำอธิบายคุณไม่ได้เลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงกดอ่ะ แต่มันก็ มันไม่ใช่แปลกด้วย มันทรงพลังและมีเสน่ห์อย่าง น่า สนใจ ผมก็เคยฟังเพลงนี้นะแต่ผมลืมไปเลยว่า มันคือเพลงไหนแล้วก็แต่ผมชอบคน ที่ออกจากกรอบนะครับแล้วก็คุณออกจากกรอบไปไกลมากนะครับคุณด้วย
เจ๋ง
คุณมีสไตล์เป็นของตัวเองไม่ว่าจะแต่งตัว ดีค่ะดีค่ะแต่งตัวเอยร้องโดยเฉพาะการร้องคุณมีสไตล์ตั้งแต่เสียงของคุณแล้วนะคะ
ในรอบต่อไปเป็นรอบ battle ที่จะต้องมาแข่งกัน โค้ชแต่ละคนก็จะมี ผู้ช่วยผมเนี่ย บวกกับผมเนี่ย รู้เลยว่า
เขาต้องใช้ผู้ช่วย ดิฉันเอาผู้ช่วยมาทำให้ดิฉันสบายใจเฉยๆแต่แค่ตัวดิฉันก็พาคุณไปได้แล้ว
อยู่กับเขาเถอะ ทีมเขามีแต่นักร้องผู้หญิง อยากได้นักร้องผู้ชายมาสู้กับทีมอื่นบ้าง
อยู่กับเรานะ
อืม สำหรับพี่คิมนะครับเป็น ดีว่าของเมืองไทยเลยนะ
เดี๋ยวพูดชื่อดิฉันคนแรกนี่ไม่เลือกแง่เลย
แล้วก็ พี่ก้องนะครับ
คนที่สอง
ก็มีระยะเวลาในการอยู่วงการดนตรีไทยกันมานาน แล้วก็แม่ผมก็อยากให้เลือกพี่ด้วย
แต่ว่า
<laughs> พี่สแตมนะครับ
เดี๋ยว
พี่สแตมก็เหมือนกับเป็น role model ครับ
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็พี่โจบอยนะครับแล้วก็เป็นแรปเปอร์นะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะ
อย่าเลย ร้องเพลงดีกว่า
เอาละค่ะคุณ
เฮ้ย
จะเลือกใคร
ผมขอเลือก พี่จอยบอยครับ
ทีมเราจะต้องสนุกแน่ๆ
แต่พอถึงตรงนี้นะ เป็นครั้งจะเป็นครั้งแรกที่คนดูจะไม่รู้เรื่องเพราะไอ้กว่าพูดไม่รู้เรื่องเพราะร้องพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่มีใคร เกิดมา อยากเป็นชู้ น่า อดสู้ยิ่งคิด ยิ่งสงสาร อยากให้รู้ คนเป็นชู้ มันทรมาน สุด ทัดทาน ถึงใครว่า ฉัน เลว ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของ
Blue team win.
หัวใจมันเรียกร้องฉันจึงจะต้องยอมทน